สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผ
สวัสดีค่ะ
มโอ้โห พี่น้องที่เคารพครับขนาดนี้ผมอยู่ที่ ตำบลบางกลาง อำเภอเมืองจังหวัดนนทบุรี เพราะที่นี่ครับ สวนใหญ่ละไมเป็นต้นเรื่องที่เราต้องเดินทางมา กับท่านประธานบริษัท World Class Innovation และท่านรองประธานวันนี้มาพบกับนี่ครับเจ้าของสวนพี่สำเริงครับนี่ครับท่านประธาน
ครับผม
สวัสดี
ของเราครับ
ครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับ
ค่ะ อยากจะรบกวนถามพี่นะคะ พี่สำเริงนะคะ
พี่สำเริง
ว่าคือการที่เราจะเปลี่ยนหรือเราจะกล้าเปลี่ยนทำอะไรสักอย่างนะมันเป็นอะไรที่ยากค่อนข้างยากพอสมควรใช่ไหมคะในการที่จะเปิดใจลองใช้สิ่งใหม่ๆ
ครับผม
แต่วันนี้เวิลด์แพลนท์สามารถเข้าสู่สวนของพี่ได้เนี่ยค่ะ เป็นเพราะมันเกิดจากอะไรคะพี่
ก็ขอเริ่มต้นได้ว่าสวนยายละมัยยินดีต้อนรับนะครับ
ค่ะ
ครับผม
ครับ <laughs> สวัสดีครับก็
สวนเยอรมัน
จะบอกคร่าวๆนิดว่าสวนยายละมัยมีพื้นที่ประมาณ4ไร่
ค่ะ
ทุเรียนประมาณ130ต้น ครับ แล้วหนักการปลูกของทุเรียนนนท์จะเป็นการปลูกแบบเชิงอนุรักษ์นะครับเพราะว่าในพื้นที่ที่จำกัดแล้วก็เป็นพื้นที่ที่อยู่อาศัยเพราะนั้น สวนแถวนี้จึงมีเหลือน้อย เกษตรกรที่ปลูกอยู่ปัจจุบันเนี่ยจะเป็นเกษตรกรที่ดั้งเดิม ทุเรียนนนท์เนี่ยจะเป็นสวนแบบยกล่องนะครับ ทางด้านกายภาพแล้วจะมีน้ำไหลเข้าออกเป็นน้ำขึ้นน้ำลงจากแม่น้ำเจ้าพระยาซึ่งลงปากอ่าว ที่ดิน ทางด้านนี้เป็นที่ดินราบลุ่มเพราะฉะนั้นสวนทุเรียนนนท์จึงเป็นลักษณะเป็นดินเหนียว
ค่ะ
แต่เราจะได้แร่ธาตุต่างๆจากแหล่งน้ำที่พัดพากันมาจาก
อืม
เป็นแหล่งรวมของภาคกลางที่รับลุ่มนี้เข้ามาเพราะฉะนั้นเขาจะได้สารอาหารต่างๆที่สะสมมาจาก
ค่ะ
ลุ่มน้ำ ครับแล้วก็ส่วนหนึ่งเราจะมีน้ำเค็มหนุนเพราะเราเป็นจังหวัดที่ใกล้ออกไปปากอ่าวเพราะนั้นความเค็มของน้ำที่เข้ามานี้ทางสวนนนท์เนี่ยเป็นมาแต่ดึกดำบรรพ์แล้วชาวสวนจะรู้ว่าช่วงไหนจะมีน้ำเค็มหนุน แต่ในปัจจุบันเราจะพัฒนาขึ้นมานิดนึงโดยมีเครื่องวัด
ค่ะ
เครื่องวัดค่าน้ำเค็ม พอเราจะรู้ว่าน้ำที่เหมาะสมที่จะอยู่กับทุเรียนได้ก็อยู่ประมาณไม่เกิน 0.4 ppt นะครับ
0.4
ครับถ้าเกินจากนี้ไปจะทำให้ทุเรียนเนี่ยใบเล็กใบแห้ง
อืม
ครับแล้วก็ ประจวบกับที่เกิดความแห้งแล้งที่ผ่านมา มันแห้งแล้งมากปีแล้วการที่น้ำเค็มเข้ามาเร็วของปีนี้ในเดือนพฤศจิกาก็ทำให้ทุเรียนเนี่ยใบแห้งทุเรียนเนี่ยเขาจะดึงสารอาหารจากใบ เข้ามาเลี้ยงดูดอกมาก ต้นที่สะสมอาหารไม่พอเขาก็จะมีการผลัดใบ
ค่ะ
พอออกลูกไปเล็กๆเขาก็ทิ้งใบ ตอนนี้ในช่วงนี้มันเป็นปีที่ความน้ำเค็มเข้ามาเร็วมากธรรมดาจะเป็นช่วงมกราคมกุมภาซึ่ง 3-4 เดือน ช่วงผลผลิตเนี่ยจะไม่มีปัญหาแต่ว่าถ้าออกเข้ามาเร็วปุ๊บเนี่ย น้ำที่สะสมอยู่ในแหล่งน้ำของเราในท้องร่อง มันจะเหลือน้อยลง ทำให้ค่าความเค็มยิ่งสูงไปอีกเราก็มาพิจารณาดูว่าเราพอเติมน้ำประปาหรือน้ำสะอาดเข้าไปช่วยต้นไม้แล้ว เราก็มาดูค่าความเค็มของ น้ำ ถ้าอยู่ในเกณฑ์ดีครับต้นไม้เราก็ใช้ได้แต่อีกส่วนประกอบปัจจัยอื่นที่เราต้องศึกษาต่อไป ดูต่อไปว่าปุ๋ยสวนผมสวนในไม้เนี่ยก็เป็นสวนหนึ่งที่ได้ทำการทดสอบด้วยตัวเองใน
ค่ะ
การที่เอาปุ๋ยหลายๆยี่ห้อครับผสมในน้ำตามมาตราส่วนแล้วก็มีการวัดเราจะรู้เลยปุ๋ย เยอะมากที่ผมที่ใช้มาหรือแม้เกษตรกรที่ใช้มาเนี่ยจะมีค่าความเค็มมากกว่าน้ำที่มีอยู่ในประมาณ
อืม
7 เท่า 8 เท่า
อืม
เพราะนั้นเราจะรู้แล้วว่าในเมื่อเราน้ำเราดีอยู่แล้วแต่เรายัง โยนความเค็มให้เขาไปอีก มันก็เท่ากับเราแก้ปัญหาไม่ตรงจุด ใบจะมีการแห้งแล้วก็ทำให้ตายได้ครับ
ค่ะ
ตอนนั้นก็ได้ข้อมูลแล้วก็ศึกษาแล้วก็ได้เนี่ยปุ๋ยของเวิลด์แพลนท์เนี่ย
เวอร์แพนดิ
อืม
ครับ
ครับ
ก็มาลองดูครับลองดูก็มาวัดมาใส่น้ำลองวัดดู ก็ปรากฏว่าค่าความเค็มเขาเนี่ยเท่ากับน้ำประปา
อ๋อ
อืม
เพราะฉะนั้นเราก็มานึกว่า เราใส่เข้าไปเนี่ยเราไม่ต้องพะวงเรื่องเค็มเลยครับ แต่เราก็มาดูเรื่องว่าแร่ธาตุต่างๆที่ได้มาเป็นไงแต่ก็ได้ทราบจากข้อมูลแล้วว่าเขามีถึง13แร่ธาตุนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ก็คิดว่าปุ๋ยของเวิลด์แพลนท์เนี่ยน่าจะเป็น ธรรมชาติที่ทำให้ต้นไม้เราที่ได้ทั้งดินทั้งใบดีขึ้นก็คิดว่าปีที่จะถึงเนี่ยก็จะลองใช้ เคี้ยวเต็มรูปแบบ
อา
แล้วเริ่มใช้เมื่อปีไหนครับของเวอร์แพนเราเนี่ย
ก็เริ่มใช้เมื่อต้นปี63เนี่ยครับ
อ๋อ
ครับช่วงที่หลังจาก พฤศจิกาเนี่ยน้ำเริ่มเค็มพฤศจิกาธันวาครับพอปัญหานั้นมาผมก็เริ่มมีการที่จะคิดหรือหาจุดที่จะทำให้
อืม จะช่วยยังไงว่าจะช่วยต้นทุเรียนยังไงอืม
เราจะดูแลต้นทุเรียนเราทำไงได้ก็ไปหา ทุกปัจจัยที่มีส่วนกับต้นไม้ไม่ว่าเรื่องน้ำเรื่องดินเรื่องปุ๋ยเรื่อง
อืม
สภาพอากาศ
หมายว่าไปค้นหาจุดรั่วของมัน
ใช่ครับ
ปรากฏว่าตอนแรกไปค้นหาจุดรั่วไปเจอว่าน้ำ
อืม
น้ำเค็มครับ
เค็ม
ค่ะ
ไปเจอว่าดินเค็ม
ครับผม
อืม
เอ๊ะก็เค็มปกติอยู่แล้วนนทบุรี
แล้วปุ๋ยก็ยังเค็มอีก
เอาปุ๋ยไป
ที่นั่นก็ยังเจอทดลองเค็มอีก
ทดลองปุ๋ยเค็มอีก
ครับ
ก็ค้นหาปุ๋ย
อา
เค็มมาก
อีกไปอุดรอยรั่ว
ค่ะ
ครับ
เรื่องปุ๋ย
ค่ะ
ครับผม
พอมาเจอปุ๋ยเวอร์แพนเข้า
ครับผมคือตัดปัญหาเรื่องเค็มเลยเพราะว่า
อืม ค่ะ
มันค่าถ้าพอน้ำประปาเนี่ยคือไม่มีความเค็มเลย
ค่ะ
ครับนั่นแหละ
หลังจากนั้นไปอุดรอยรั่วเรื่องอะไรครับที่เวอร์แพนไปช่วยอุด
เรื่องการที่สามารถที่ช่วยในการแตก
ใบแตกใบค่ะ
ใบอ่อน ครับพออยู่ในช่วงนี้เราจะต้องปรับปรุงต้น นะพอเราให้น้ำภายในเสร็จแล้วก็มีปุ๋ยมีการฉีดพ่นยาแล้วก็มีการให้ทางดินด้วยครับ
ก็ถือว่านี่อุดไปสองรอยละ
ใช่
รอยรั่วสองรอยรอยแรกเรื่องความเค็ม รอยที่สองเรื่องการไปกระตุ้นใบ
การแตกค่ะไปกระตุ้นใบ
ไปกระตุ้นใบให้เรียกว่ากระทุ้งใบเนาะ
ค่ะ
ครับผม
ไอเวอร์แพนก็ไปช่วยกระทุ้งใบถ้าคนโบราณแถวเมืองนนท์ก็พูดว่าไปกระทุ้งใบนะครับให้ใบมันออก
ค่ะ
ครับ
แต่ว่าอย่างปีเนี้ยคือเราพบกันช้าไปเนาะต้องบอกอย่างนั้นเราเจอกันช้าไปค่ะ
เราพูดเหมือนเพลงอ่ะ
ใช่เราอาจารย์เราพบกันช้าไปนิดนึงคือว่าถ้าเราเจอกันเร็วกว่านี้
ครับ
เราอาจจะทำให้ที่นี่ก็คือดกอ่ะ ทุเรียนอาจจะดกกว่านี้อะไรเงี้ยค่ะแต่ว่าเราเจอกันก็ถึงบอกว่าเรามาถึงก็คือไม่ว่าจะเป็นทั้งน้ำเค็มเข้าแล้วก็ในเรื่องของใบอ่อนด้วยไงที่ต้องแตกไงสารอาหารไม่พอก็ทำให้ทุเรียนต้องร่วงอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะก็เนี่ยก็คือที่บอกว่าเราเจอกันช้าไปนิดนึงอะไรเงี้ยค่ะแต่สำหรับปีหน้าก็ไม่ช้าแล้ว
โอ้
นะคะ
ถือว่ามัน
ปกติแล้วเนี่ยกิโลเท่าไหร่นะคะพี่ที่เนี่ยทุเรียนนนท์นะคะ
ดวงสมพงษ์
1,300ครับ
น่ะ
ครับแต่ปีที่แล้ว
กิโล
1,500 ออกจากสวน
อืม
เหรอครับ
ครับ
แล้วปีนี้เนี่ยไม่ลดราคาเหรอครับเพราะ
อืม
ก็
โควิดเหรอฮะ
คือหมายความว่าสวนอื่นก็เริ่มมีผลผลิตมาบ้าง และเราก็อยากให้ ผู้บริโภคเนี่ย มีโอกาสที่ได้กินเงิน
ได้สัมผัส
ถ้าปีหน้าเยอะๆพี่ว่าเหลือเท่าไหร่คะกิโลละ
ก็ลดลงมาอีกครับก็ลดลงมาตามปริมาณเลยครับครับครับ
นั่นนะ แต่ว่าขึ้นชื่อมากอันนี้ก็ต้องบอกว่าทำไมวันนี้เราถึงอยากมาจังเลยอ่ะเพราะว่าไม่เหมือนที่อื่นนะคะทุเรียนที่นี่ขึ้นชื่อแล้วก็แพงมากด้วยเนาะเราก็เลยว่า เราต้องมาแล้วเราต้องให้เห็นเราต้องรู้แล้วมันเกิดอะไรขึ้นบ้างในสวนทุเรียนที่นี่นะคะ
พี่สำเริงครับแล้วเวลาที่พี่สำเริงใช้เนี่ย ใช้ยังไงครับวิธีการใช้เวอร์แพนน่ะ
ก็ส่วนมากก็ในส่วนของผสมทางดินก็จะใส่ในถังแล้วก็มีสปริงเกอร์ออกมาแล้วก็ในช่วงที่ว่างเราก็จะมีปั๊มเป็นปั๊มที่ลากสายสามารถเดินฉีดได้เพราะพื้นที่เรา4 ไร่เนี่ยสามารถที่ ทำงานเองก็ได้แล้วก็ฉีดพ่นได้
ดูพี่เขาเรียกอะไรละเมียดละไมในการที่ทำสวนมากเลยเนาะ คือเป็นเพราะว่าต้นไม้เขาก็มีชีวิตด้วยใช่ไหมคะพี่แล้วพี่ก็รักด้วยเนาะรักกัน
คือ เหมือนเราต้องใส่ใจเขา
ค่ะ
ดูเขาลึกมากกว่าที่เห็นครับพอเราเห็นปุ๊บเราต้องดูให้ลึกมากกว่านั้น
อืม ค่ะ
แล้วก็ ถ้าเราดู ปลูกเข้าไปปล่อยเราก็จะได้เขาแบบนั้นแต่ถ้าเราดูเขาละเอียดลงมาละเอียดให้ความใจเราก็จะได้อะไร
อ่าค่ะ แล้วก็
อย่างอื่นเขาเข้ามาเยอะ
เนี่ยค่ะที่อยากจะถามพี่ค่ะตัวเนี้ย
ครับผม ครับผม
นี่ค่ะที่พี่ติดวันที่ไว้นี่คือวันอะไรคะเนี่ยวันเนี้ย
คือวันที่ผสมดอกครับ
อ๋อค่ะ
ครับทุเรียนวันที่ดอกบาน บานเสร็จแล้วเราผสม
อ๋อ หางแย้
นะผสมหรือปัดดอก
ปัดดอก อ่า
คือปัดดอกแล้วพออีกวันเราจะเริ่มนับหนึ่ง คือเขาได้มีการผสมแล้ว
อ๋อ นั่นหมายถึง120 วันหลังจากนั้นเหรอคะ
เป็นลูกแล้ว ครับ พอเริ่ม1 กุมภาเนี่ย120 วันหลังจากนั้นโดยประมาณ
ค่ะ
ครับ หมอนทองก้านยาวก็ประมาณ100 ถึง 110 วัน
ค่ะ
พวงมณีก็85 ถึง 90 วัน
เนี่ยดูสิเห็นไหมคะพี่เขาติดวันอย่างนี้ไว้เลยนะแล้วก็นับวัน
ครับ ครับแล้วเรา
นับเลยเอาให้ชัวร์เลยแก่จัดอะไรประมาณนี้ใช่ไหมคะอย่างนั้นอ๋อ
ครับ เราจะ ใช่เราจะ ตัวนี้เราจะประมาณการได้ว่าทุเรียนเรากี่วันแล้ว แล้วเราก็ต้องดูถึง
อ๋อ
สภาพแวดล้อมด้วย
ค่ะ
ถ้าอากาศร้อนมากเนี่ย110 วันต้องตัดแล้ว
อ่าไม่งั้นเดี๋ยวจะร่วงก่อนอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม
ครับ แต่ถ้าฝนตกอยู่เรื่อยๆเรื่อยๆเนี่ยเขาต้องเลื่อนไปเยอะเพราะว่าเขายังมีความสมบูรณ์อยู่
อืม ค่ะ ค่ะ
ครับวันนี้เราเพราะฉะนั้นมาที่นี่ไม่ต้องกลัวว่าทุเรียนอ่อน
อ๋อ
เพราะหลุดจากนี้ไปก็หล่นจาก
เดี๋ยวมัน UCI จองเห็นไหมเนี่ยพี่ก็จะมีป้ายจองหมดเลยนะใครจองไว้บ้างอย่าง
ถุงแล้วครับ ครับ
ไอ้นี่ดิ
เงี้ยค่ะใช่ค่ะ
แล้วตอนพี่ใช้อ่ะอัตราส่วนใช้ยังไงครับที่พี่ใช้ทั้งแบบ
ค่ะ
จำนวน
ใช้กับอะไรบ้างพี่ใช้อย่างบ้างทางดินทางใบอย่างเงี้ยค่ะพี่ใช้
ใช้กับอะไรบ้าง
ก็
ยังไงบ้างคะ
ผสมใส่ถังนะครับ
ครับถังนั่นกี่ลิตรครับ
ค่ะ
1,000 ลิตร
1,000 ลิตร
1,000 ลิตรก็หนึ่ง
ครับ
อ่า
ซองเลย
ครับผมใช้เป็นสปริงเกอร์
อ๋อสปริงเกอร์
อ๋ออ๋อใช้
ทางดินแต่ถ้าเป็นถังพ่นนี่ถัง200 ลิตร
200 ลิตร
ครับ
อ๋อเป็น
ผสมตามสัดส่วนแล้วก็ไปลากสายหมดไปก็ได้ครบแล้วก็ไปลากต่อครับ
อ๋อ อ๋อเพราะว่ามีเครื่องพ่นมีสายพ่น
คือว่าไป เต็มที่ครับเขาได้แล้วก็หยับไป
ก็หมายถึงว่าพี่ใช้ทั้งทางดินด้วยใช้ทางใบด้วยผสมกันเลยอ๋อ
ใช่ครับคือทางใบก็เว้นช่วงสัก10 วัน 15 วัน
ค่ะ ค่ะ
ทางดินก็ใช้บ่อยครับผม
อ๋อ
แล้วก็พี่สำเริงมีแนวคิดยังไงครับเกี่ยวกับการใช้เวอร์แพนไคโตซานนะครับ
คือผมเป็นคนชอบตามหา และก็เป็นคนศึกษาข้อมูล
อืม ค่ะ
ว่าตอนนี้เราขาดอะไรเราต้องการทำอะไรข้างหน้า คือต้นไม้เนี่ยต้องอยู่กับเราไปอีกนาน
อืม
นะครับ สิ่งที่เขาต้องการเราก็ต้องให้รู้ว่าเขาต้องการอะไรแล้วก็เรา ไปยัดเยียดอะไรให้เขา
ค่ะ
ที่เขาไม่ต้องการ ครับก็พยายามจะ เอาสิ่งที่ดีๆให้เขา
พี่สำเริงนี่เป็นผู้ที่รู้ใจ
อืม
ทุเรียนเรียกว่ากำหัวใจเมืองนนท์ไว้แล้วกำหัวใจทุเรียนนนท์ไว้แล้วเข้าใจ
อืม อ่าแฟนพี่สำเริงอะเนาะ
ครับพี่ละออง
พี่ละอองก็คือพี่ละออง ก็แบบ อยากจะทำอยากจะช่วยด้วยใช่ไหมคะ
อ๋อ
รู้สึกว่าไปลาดโคลนด้วยใช่ไหม
ครับ
อ่า
พี่ละอองนี่ก็ช่วยไปลาดคนแอบไปด้วย
ค่ะ แอบ
อ๋อเขามีความตั้งใจเยอะครับ
<laughs>
ครับพอว่างเขาก็ไป
อ่า
ดายหญ้าได้อะไรแล้วก็ใส่ฝักบัวราดอะไรครับเขาคืรับ
อ ม
เขาอยากให้โตวันโตคืน
ค่ะ
เร่งอะเร่งอะนะ
เร่งเร่งเร่งใช่ค่ะ
ครับ
ในมุมมองท่านประธานจะยังไงครับในผู้ที่กำลังเกษียณและจะมาทำจริงจัง กับชีวิตชาวสวนนี่ครับท่านประธานครับ
ครับก็ต้อง ตอนนี้ถือว่าเป็นเกษตรกร ตัวจริงแต่ท่านใส่ใจท่านศึกษาข้อมูลตื้นลึกหนาบางนะฮะอย่างละเอียด ก็เวิร์มแพนยินดีสนับสนุนตรงนี้แล้วก็เป็นกำลังใจ
ค่ะแล้วก็หลังจากที่ใช้มา5เดือนแล้วเนี่ยพี่มีความมั่นใจยังไงเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์เวิลด์แพลนท์บ้างคะที่จะเป็น
ครับผม ก็
สามารถเป็นตัวช่วยได้ไหมหรือยังไงได้ไหมหรือมั่นใจแค่ไหนค่ะในการที่จะใช้ต่อค่ะ
ครับ คือ จากที่เริ่มต้นเคย
ค่ะ
ที่มาคุยกันครั้งหนึ่ง <coughs> ครับ ตอนนี้ผมก็จะใช้ ผลิตภัณฑ์ ครับของเวิลด์แพลนท์เนี่ยน่าจะเริ่มใกล้ๆเต็มร้อยแล้ว
ค่ะ
ครับพอเป็นการเริ่มหนึ่งไปพอช่วงแรกที่มีผลผลิตมาเนี่ยมัน <coughs> ยังติดที่หลายๆตัวอยู่
ค่ะค่ะ
แล้วผมก็ พยายาม เอาปัจจัยแต่ละอย่างละอย่างออกไปเพื่อให้เหลือ <coughs> สิ่งที่จำเป็นที่สุด
ค่ะ
ครับคือไม่ใช่ที่เราใช้อย่างเดียวอย่างเมื่อกี้ท่านที่มาเห็นไหมมีกลุ่มเกษตรแถวนี้ที่มาเยี่ยมชม
เมื่อกี้คุณอาอะไรนะครับ
คุณอานาทิต
คุณอานาทิตนะ
อ๋อ
เจ้าของตลาดพระรามห้าก็
ค่ะ
มาครั้งแล้วก็แบ่งไปใช้ด้วย
อืม
โอ้นี่พอมาเห็นพี่สำเริงปุ๊บก็แบ่งไปใช้ด้วย
<coughs> ครับ ก็มาทุกครั้งเขาจะมามีปัญหาอะไรถือส่วนมาก สวนเราเป็นค่อนข้างสวนที่เป็นตัวอย่างนิดนึงหลายคนก็จะมีปรึกษามีอะไรกันพอมาเห็นเราใช้
อ๋อ
ทิศทางนี้แล้วก็ดูต้นดูอะไรเราสมบูรณ์เขาก็จะ ใช้ขอใช้แบ่งใช้ด้วยชาวสวนจะเป็นคนรุ่นเก่าเพราะนั้น ชาวสวนที่อยู่รุ่นเก่าจะไม่ค่อยมีโอกาสที่จะเรียนรู้ที่จะต้องไปหาสิ่งใหม่ๆอะไรเข้ามาก็ใช้กันแบบเก่า เพราะนั้นเราเป็นคนรุ่นค่อนข้างรุ่นแบบหลังๆมาเนี่ย เราจึงคัดเลือกสรรทุกอย่างเข้ามาแล้วก็เขาถือว่าเขามองเราอะคัดมาแล้วเนี่ยเขาก็เลยลดขั้นตอนไปได้เยอะ
อ๋อ อ
ใช่ไหมืพอเห็น
มค่ะ
เราใช้ยังไงก็บอกเอาแบบนี้แหละอะไรเงี้ยพอเรา
อา
สุดยอดสุด
เขาเห็นเราแล้วว่าเราเป็นคนอย่างเงี้ยแหละเขาถ้า
ค่ะ <chuckles>
ไม่ดี
เราไม่ดีจริงอะไรเราก็ไม่อยากใช้อะไรเงี้ย
อันไหนไม่ดีก็ไม่ ไม่ดีก็ไม่ใช้แล้วไม่บอกด้วยอะไรประมาณนี้ใช่ไหม
พอเป็นคนครับ
นี่คือไอดอล
เออ อา
ของพี่
ครับ
ใช่ค่ะ
น้องที่ปลูกทุเรียนที่เมืองนนท์นี่
อา อา
เขาถือว่าเรากรองให้เขาส่วนหนึ่ง
แหละคือ ขวัญใจ
อา
แล้ว ครับ
อ๋ออืม
แล้วต้องมีหลักฐานมีข้อเท็จจริง
ค่ะ
ครับก็ไม่ได้ว่าเอาไป
อ๋อ
ฟังแล้วไปพูดต่อไม่ใช่
ไม่ได้ใช้ความเชื่อค่ะ
ไม่ได้ฟุ้งไปทั่ว
ครับครับ
ไม่ใช่มันเป็นเรื่องของวิทยาศาสตร์ใช่ก็
วิทยาศาสตร์
อย่างน้อย
คือสามารถพิสูจน์ทดลองอะไรได้ใช่ไหมคะ
มีหลักเหตุหลักผลชัดเจน
ใช่ค่ะใช่
เราก็ โชว์สวนของเราได้
ค่ะ
นะครับ
ครับ
ค่ะ
ใบขนาด
พี่สำเริงครับ ฝากเกษตรกรทั่วไปช่วยมองกล้องผมสักนิดนะครับฝากเกษตรกรที่กำลังลังเลอยู่ว่าจะทำอย่างไรกับ
อ๋อครับ
อา
การใช้สารเพิ่มประสิทธิภาพต่างๆ
อ๋อครับ <coughs> คือถ้าเป็นเกษตรกรด้วยกันรู้ก่อนว่าสวนเราขาดอะไรต้องการอะไรต้นไม้ก็ไม่เคยมาเรียกร้องว่าอยากได้อยากกินอยากอะไร เราเป็นเจ้าของเนี่ยเราต้องรู้ว่าพื้นที่นั้น หรือต้นไม้นั้นเนี่ยตอนนี้เขาขาดอะไรทำอะไรแล้วเราก็ต้องเลือกสรร ของที่ขาดให้เขาเพราะว่าแต่ละพื้นที่อาจจะมีความต้องการไม่เหมือนกันเพราะนั้นให้เรียนรู้ของพื้นฐานของตัวเองก่อนแล้วนี้เราจะให้ผลิตภัณฑ์ที่ของไคโตซานเวิลด์แพลนท์เนี่ย
เหมือนแผน
ค่ะ
คือเขาค่อนข้างเป็นของแบบแร่ธาตุธรรมชาตินะฮะก็ไม่มีเรื่องเคมีเนี่ยเราไปเสริมได้ในส่วนหนึ่ง ครับผม
ใช่ค่ะ
วันนี้ท่านประธานผมพร้อมสำหรับการปีน แล้วก็จะไปตัดเป็นฤกษ์มงคล
อา
ได้ได้ครับได้ครับ
ชัย ว่าเวอร์แพนไคโตซานวันนี้ท่านประธานท่านรองประธานเจ้าของมาบุกมาถึงที่
ครับ
พี่สำเริงจะมีอุปกรณ์อะไรที่ให้ท่านประธาน
ผมเตรียมไว้แล้วครับมี
เชิญ
เอาเตรียมอุปกรณ์ไว้เรียบร้อย
กรรไกรครับ ครับ
ค่ะถ้าหากวันนี้ค่ะเวิลด์แพลนท์สูตรไอออนเนี่ยสามารถที่จะเป็นส่วนหนึ่งที่จะช่วยเติมเต็ม ให้กับทางสวนทุเรียนนนทบุรีได้เราก็ยินดีค่ะพี่แล้วก็เราก็อยากเป็นกำลังใจให้กับสวนทุเรียนนนทบุรีทุกๆสวนเลยนะคะเราอยากเป็นกำลังใจให้ค่ะแล้วก็ อยากให้ฟื้นคืนกลับมาเป็นสวนที่สมบูรณ์แล้วก็ได้ราคาเหมือนกับที่สโลแกนของเราค่ะว่าเวิลด์แพลนท์ใช้แล้วดีใช้แล้วรวยช่วยปลดหนี้เนี่ยค่ะ
ใช้แล้วรวย ช่วยปลดหนี้
ในส่วนนี้เดี๋ยวเราก็จะเก็บภาพให้หมดเลย
ครับ
แล้วก็เดี๋ยวเราจะกลับมาเยี่ยมเยียนกันอีกครั้งหนึ่งเพื่อมาดูผลงานของเราอันนี้เราจะเกาะติดนะคะเราจะติดตามแล้วก็เกาะติดสถานการณ์ของสวนทุเรียนคุณยายละไม
ละไมโดยพี่สำเริงพี่ละอองนี่
นะคะ ใช่ค่ะใช่ค่ะเนาะ
วันนี้ก็ท่านประธานหลังจากนี้
ค่ะค่ะ
ก็จะไปตัดผลผลิตช่วงนี้เราทั้งสี่ครับโดยเฉพาะพี่สำเริง
ใช่ ขอลาไปก่อนเนี้ย
ครับผม
ค่ะ
ขออนุญาตสวัสดีลาคร
ค่ะสวัสัดี
บ
ครับ
ค่ะ